อ่าเกี้ยมาลูก เออเกี้ยละเอ็ดดี้มาเอ็ดดี้มา เอ็ดดี้มาเอ็ดดี้มาขอมือแม่หน่อย ขอมือแม่หน่อยก่อนขอมือก่อน ขอมือก่อนเดี๋ยวให้กินขอมือเร็วเร็ว เดี๋ยวหนูจะกิน <laughs> โอ้ยเกี้ยเอ็ดดี้เหี่ยวแล้วลูก เอ็ดดี้ อ่ะอ่ะ อ่ะ เอ็ดดี้อืม อ่ะ เกียร์มาแล้วอ๋ออืมเอ็ดดี้เอ็ดดี้ว่าไงลูก เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อันนี้ไหม มาเกี้ยก่อนเกี้ยพี่ใหญ่กินก่อนนะลูกอ่ะเกี้ยพี่ใหญ่กินได้ไหม อ่ะเกี้ยพี่ใหญ่อ่ะ เอาแล้ว แม่เดินให้อ่า อ่ะ อ่ะแม่เดินให้ลูกแม่เดินให้ แม่เดินให้หนูนะอ่ะ อ่ะ อ่ะพี่ใหญ่พี่ใหญ่กินก่อนเออ นกปล่อยก่อนปล่อย อืม อีกไม้หนึ่งมาเลยขอลูกชิ้น ลูกชิ้นรูปหล่ออ่ะอ่ะค่อยๆกินค่อยๆกิน อืม พี่เล็ก พี่เล็กของหนูน้อยเออหมดแล้ว หมดแล้วเนอะลูกรูปหล่อรูปหล่อเนี่ย รูปหล่อสามตัวเนี่ยหมดแล้วนะ อืม